สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเพื่อนมารับชม เจ้ารีโวนะบรรทุกปาล์มสักทีนะเราได้ถ่ายสักทีแล้วนะแม่เจ้าเหมือนจะจุดพลุกันเลยทีเดียวจะเป็นไงเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนรับชมกันได้เลยนะครับ แล้วแมทในวันนี้ โอ้โหนี่ สีได้ได้ในหัว สีได้ได้ไหมเพลงนี้ลืมเลย ฮะ เจ็ดไร่นะครับนี่ได้แค่นี้นะครับถือว่าน้อยมาก ถือว่าน้อยนะเจ็ดไร่ได้แค่รถเดียวนะปกติมันต้องสองรถนะครับ
ไม่
นี่เอาเดี๋ยวมาดูกันนะสักช็อตนะหลังจากที่เราห่างหายไปจากการ เอ่อถ่ายคลิป นะ ว่าไม่มีคนยกนะ <laughs> นี่ก็มีคนยกสักทีนะ เอาเดี๋ยวมาดูกัน ดูที่ว่าเออมันจะหมดหรือเปล่านะนี่ยังอีกสี่แถว นะสี่แถวนะไม่หมดก็ต้องเอาดีแม็กทุกแล้วแบบนี้ สี่ไหม สี่แถวนะ พูดถึงมันก็ไม่ค่อยมีลายนะ แม่ดูดูต้นนะ แต่ละต้นเนี่ยไม่น่าจะ ไม่น่าเต็มรถเลยพูดถึงนี่ดูแต่ละต้นนะหยองแหยงมากเลยนะ แต่เต็มรถเฉยเลยนั่นก็งงกับมันเหมือนกันนะเอาไม่ถูกจริง สุราษฎร์เจ็ดนะแปลงนี้
ไม่
เขาบอกว่าเม่นเยอะนะก็จริง นะเม่นเยอะจริงๆ ครับโดยโชเฟอร์สาวนะแฟนโชเฟอร์หนุ่มอีกแล้วเช่นเคย นะก็ <laughs> หมดหรือเปล่าวะเนี่ย ต้องหมดนะครับ ก็น่าจะ สองตันกว่านะคงไม่ถึงหรอกสามตัน เพราะว่า ทลายมันเล็กนะ ขาดน้ำค่อนข้างที่จะเยอะแหล่งนี้นะ น้อยโชเฟอร์ยกก่อนนะเพราะว่าเราโดนน้ำปาล์มแทงมือครับ พักก่อนครับ <laughs> โอ้โหโคตรล้นเลยนะ กันชนท้ายใหม่เนี่ยโคตรเท่กันเลยทีเดียวเชียว นะราคาไม่แพงนะไปหาซื้อได้ในเพจ Facebook นะเราจะไม่ ไม่ไม่ ไม่บอกนะว่าเพจไหนครับ ต้องดับแล้วนะแม่เจ้า เดี๋ยว ล้นเกินนะ
ไปล้างอีกมา
นะป้าถ้าไม่แม่ก็ใส่กันนู่นนะ เดี๋ยวบวงคน ดึงเบรกมือก่อนโชเฟอร์ จอดก่อนจอดก่อนดับเครื่องก่อนก็ได้ นะเห็นเหยียบเบรกอยู่เข้าเกียร์หรือเปล่ามันเนี่ย ก็แน่นๆนะ แปลงนี้ก็เป็นแปลงแรกๆที่เราเข้าแทงนะ ปัจจุบันเนี่ยปาล์มอายุน่าจะ เจ็ดปีได้แล้วมั้ง ทำไรโชเฟอร์ เราจะไปเลยไข่โชเฟอร์หนุ่มกันนะ มันเที่ยวนะ ทำไรโชเฟอร์ ทำไรวะ นี่ครับ เดี๋ยวก็ออกจากถนน ในสวนเนี่ย แล้วก็ไปดูกันข้างนอกนะว่ามันจะเยอะขนาดไหนนะนี่ ก็ลิงลงล้อสวิงนะ ก็ยังอยู่ดีมีแรงนะ ไม่บวมไม่แตกทีนะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยได้บรรทุกเยอะนะช่วงนี้ ปาล์มมันค่อนข้างที่จะขาดคอ <laughs> เนี่ยปาล์มขาดคอจริงๆ
เวลากะลาอะไรมานี่ไม่ค่อยมี
นะครับต้องดับกันเลยทีเดียวเชียวมืดฝนมาแล้วนะนี่ ท้องฟ้าเริ่มมืดแล้ว
เป็นตอนที่หลัง
นี่แทงคนเดียวนะนี่บอกก่อนว่าสาม สามตันรถนี้นะแทงคนเดียวนะ โอ้โห จะหมดหรือเปล่าครับเนี่ยจะหมดหรือไม่ ไม่หมดก็ไม่เป็นไร
เสียงทางกันเนี่ย แรงอยู่เลย เนี่ยมันจะสุกแต่มั้ง
สุราษฎร์เจ็ดนะครับนี่เนื่องจากเออ มันค่อนข้างจะติดแรงหลายวันนะมันก็เลยนี่เหมือนจะสุกนะแต่ก็ไม่สุก นะเราก็ต้องเลียดกันก่อน ถ้าสุกมันก็ต้องเป็นสีแดงๆแบบนู้นนะ พอดีเราเอาดีแม็กกับรีโวมานะดีแม็กสี่ประตูนะ แม่เจ้าถ้าไม่หมดเนี่ยก็อาจจะได้เห็นดีแม็กบรรทุกปาล์ม นะ คือนานๆจะได้ดับสักทีนะนี่
ที่อยากขยาได้นะ
มันก็ได้นะแต่ว่ามันไม่ดี เราฉีดมาเยอะแล้วนะเราอย่าไปทำลายดินให้มันมากกว่านี้เลย นี่ครับก็แอนกันเลยทีเดียวเชียว หน้าก็จะลอยนิดนึงนะ ก็ ยกสองนิ้วนะคันนี้ยกสองนิ้วสามารถบรรทุกได้นะ บรรทุกได้นะแต่ว่าการทรงตัวอะไรเนี่ยการควบคุมพวงมาลัย มันก็จะค่อนข้างที่จะทำ ควบคุมยากนิดนึงนะถ้าบรรทุกหนักๆแบบนี้แล้วแล้วก็ใช้ความเร็ว นะแปดสิบก็
มันเอาจนได้ป่ะจอน
หนักนะ
ว่าแบบเอาจนได้แล้ว
ก็พอ ได้นะ
ไปเอาวันไหนล่ะ
นะแต่ถ้าบรรทุกหนักจริงๆไม่แนะนำให้ยกนะ
ผมมัน
ยกสองนิ้วเนี่ยด้านหน้าเนี่ยไม่ไม่แนะนำนะเพราะว่ามันขับไม่ค่อยดี
มาแบบ เร็วไม่ใช่ว่าทั่วตีไปตั้งออกวิ่งออกมาเลย ครบปุ๊บกันทันที ร้อนยาง
ใส่กระนูล้าง ปกติแปลงนี้เราเคยได้สองรถหรือเปล่าโชเฟอร์ไม่ได้นะ ไม่เคยได้ใช่ไหม
รถคุ้มไหม ไอ้นี่มาสุด เกือบเราว่า
รถรถกับนิดนึง นี่ถ้าได้น้ำฝนดีๆนะโอ้โหบอกตรงว่าเยอะกว่านี้นะบางต้นก็ไม่ออกนะ เนี่ยดู โดยรวมๆแล้วเนี่ยมันก็
มันไม่ออกมันมัดก่อน
นี่ ชั้นบนไม่มีแล้ว
คนบนยังไม่ออก
ชั้นบนไม่มีแล้วนะมันใส่ปุ๋ยแล้วนะแต่ว่ามันไม่ถึงน้ำ ถ้าหมดชุดนี้ก็รอไปพักใหญ่เลยนะ สุราษฎร์เจ็ดนะเอาไว้ เป็นแนวทางนะสำหรับใครที่จะปลูกนะ บางคนถามว่าปลูกพันธุ์อะไรดี ก็เจ็ดก็ดีนะแต่ว่าถึงน้ำถึงปุ๋ยมันก็ดีหมดทุกพันธุ์นั่นแหละ นะ ไอ้เจ็ดเนี่ย เมื่อตอนเล็กๆน้ำหนามจะเยอะนะหนามพวกนี้นะ เขาเรียกว่าเม่นมันจะเยอะ พอเราอายุประมาณนี่เจ็ด ปีได้มั้งเจ็ดแปดปีแล้วผมจำไม่ได้แล้ว หนามก็เริ่มหายไปแล้วนะนี่ เม็ดเริ่มเต็มนะโบรอนกับ เอ่อศูนย์ศูนย์หกศูนย์เนี่ยต้องถึงนะเดี๋ยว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 ดึงเบรกมือไว้
เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไร
เบรกมือก็จะถ้ายกสองนิ้วเนี่ยมันจะ
ไม่อยู่
มันจะไม่อยู่ <laughs> นะ มันจะต้องตั้งใหม่อยู่เรื่อยเลยนะนี่ เหมือนสายมันตึงๆไงไม่รู้ ตั้งโคตรบ่อยเลยนะเบรกมือของเจ้ารีโวเนี่ย สองชั้นแล้วตอนนี้ กำลังดับอยู่นะ
จะหมดรู้ไหม เราจะได้มาลุ้นกันว่าจะได้หรือไม่
น่าจะสามตันน่าจะติด ติดหรือเปล่า ไม่ติดนะเพราะว่ามัน
ไม่แน่
ไม่เปียกนะ <laughs> ก็เลยไม่ติด โอเคนะครับก็มาดูกันรีโวบรรทุกปาล์มในสวน
เอา ไป
ใช่ ก็ใช้โหมดโฟโลนะขับไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องเลี้ยงคลัตช์มาก
อ่า มันให้ตรงกลางได้เลย ร้อนไม่มีลมเลยเลยเนี่ย
เนี่ยตกแน่เนี่ยพอเรา ใส่รถจะตึงตกทันทีแล้วเนี่ย
ตกสูงสูงไป
นะ ตกวันเว้นวัน
หนูฟอดทำอะไรหรอฟอด
ไอ้แม่ เนี่ยนึกว่าไม่มากนะก็เอาดีแม็กมาใครจะไปรู้ว่ามันมากขนาดนี้ อีกสี่แถวแล้วนะอีกสี่แถวแล้วนะ ไม่กี่ลายนะน่าจะอัดอัดไว้หมดนะ
ตอนนี้เขานั่งเลยกันพา
ก็ ก็ใหญ่จะได้เหมือนกันนะ สุราษฎร์เจ็ดนะสุราษฎร์เจ็ด นี่พันปาล์มสุราษฎร์ดูอยู่ก็น่าจะต้องเข้าแล้วนะพันปาล์มต้องเข้าแล้ว นะ พันปาล์มสุราษฎร์ ไม่งอครับ <laughs> คนจองเยอะอยู่แล้ว เขาไม่โกเขาคงไม่งอนะเพราะว่า
อันนี้ที่รู้ อ๋อ
ใครอะ ปาล์มเล็กนะแต่ทลาย ไม่ไม่เล็กนะ
เดี๋ยว
เนี่ยบางต้นมันก็ไม่มีนะ ใส่เกือบครบทุกสูตรนะแปลงนี้ ยี่สิบเอ็ด สิบเอ่อไม่ได้ใส่สิบแปดสิบหกนะใส่หกสิบรอบนี้เราใส่เอ่อศูนย์สามศูนย์นะ ร็อกฟอสเฟตนะตัวลมใบครบนะเหลือแต่น้ำนะเหลือแต่น้ำที่เราไม่ได้ใส่ ขาดน้ำไม่มีน้ำก็จบนะ ก็ทำใจนะรถมาใช้งานเนี่ยมันก็ต้องถลอกปอกเปิกเป็นธรรมดา นะรอยเพียบแล้วนะคันนี้
ติดตามก็ตอนนี้ มาไม่ใส่ เดี๋ยว
ทางเขานู่นแล้วโชเฟอร์ โอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะต้องตัดไปสอง อี พี แล้วนะมันยาวนานเกินไปงั้นถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม